มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เป็นหมู่บ้าน ของ ชนกลุ่มน้อยที่ ย้ายบ้านย้ายเรือนมาเรื่อยๆ ในสมัยก่อนนู้นการย้ายเรือนย้ายบ้านเนี่ย จะย้ายไปตามลำน้ำ ย้ายไปตามลำน้ำ เพราะว่า แม่น้ำถือว่าเป็นอู่ข้าว เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ ดังนั้นเราจะเห็นว่าถนนในสมัยก่อนก็คือแม่น้ำนั่นเอง ไม่มีถนนตัดผ่านภูเขาแบบที่เราใช้กันอยู่ ในทุกวันนี้ มีสายน้ำเป็นทางเดิน ใช่ หมู่บ้านดังกล่าวนี้ ก็ตั้งอยู่ไม่ไกลนักจาก ลำน้ำแหล่งน้ำ การตั้งหมู่บ้าน ตามลำน้ำแหล่งน้ำในพื้นที่ที่เป็นหุบเขา บางพื้นที่ก็พอที่จะ ปลูกข้าวได้ ก็ปลูกข้าวทำบ้านที่อยู่อาศัยขึ้นมา ก็เกิดเป็น ชุมชน เล็กๆบางครอบครัวก็ประกอบอาชีพ ทำไร่ทำนา บางครอบครัวก็ประกอบอาชีพ เข้าป่าล่าสัตว์ ใช่ หาก ผู้คนทั้งหลาย ตั้งรกราก สร้างบ้านสร้างเรือนที่ใด เวลาผ่านไปไม่นานนักก็จะเป็นชุมชนสังคมใหญ่ รุ่นปู่ย่าตายายอาจจะมีสิบครอบครัวห้าครอบครัว แต่ต่อมารุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นหลอน ก็จะเป็น ร้อยครอบครัวพันครอบครัวเป็นสังคมใหญ่ คนที่เคยรักกัน ก็วันนี้ตกรุ่นลูกหลานก็ไม่รู้จักกันเสียแล้ว ทั้งที่พ่อแม่เป็นเกลือกัน เป็นเสี่ยวกัน เป็นเสี่ยวฮักกัน หรือแม้แต่กระทั่ง อยู่ในตระกูลเดียวกัน แต่มัน ห่างช่วงอายุคนมาหลายชั่วคน ใช่ ถ้าอยู่แต่พอดีพอรู้จักกัน มีปลามีเนื้อก็แลกผักแลก ข้าว คือ ไปเป็นว่า หามาแลกเปลี่ยนกัน ตอนนี้ แลกเปลี่ยนไม่ได้ เพราะว่า มันมีสิ่งที่ตั้งค่าตั้งเป็นมูลค่ากลางขึ้นมา แทนปลาแทนหมูแทนเนื้อแทนผัก แทนเสื้อผ้าอาภรณ์ แทนที่อยู่อาศัยหรือแม้แต่กระทั่งแทนยารักษาโรค นั่นก็คือ เงินตรา ตัวนี้ไม่ใช่ข้าว เงินตราไม่ใช่ข้าว เงินทองไม่ใช่เสื้อผ้า เงินทองไม่ใช่ที่อยู่อาศัย เงินทอง ไม่ใช่ยารักษาโรค แต่ถ้าไม่มีเงินทอง สิ่งที่กล่าวมาแต่ข้างต้น อาหาร เสื้อผ้าอาภรณ์ ที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคก็ไม่มี สังคมกว้างขึ้น ข้าวของที่ต้องใช้ ก็จับจ่ายด้วย เงินตรา เงินทองเอามาเลือกอาหาร แลกอาหาร จากการแลกเปลี่ยนกันเช่นเอาปลาไปแลกผักเอาข้าวไปแลกเนื้อ ก็เปลี่ยนใหม่ เอาเงินไปซื้อ ข้าว เอาเงินไปซื้อผัก อ๋อ แม้กระทั่ง เอาเงินไปซื้อคนรัก มาเป็นคู่ครอง
ไล่เล่านิทานนี่ล่ะ ไล่ของไล่เล่นๆนี่ มันถึงมี